คันหูหมู่บ้านแล้วนะ <laughs> คือแบบ โอ้โห <laughs> ไล่แห้ง จนได้นั่งเก็บแล้วได้นี่ หมูคันทำมายุ่งแถวๆนี้เนาะค่ะก็เฮือนเฮาก็สิเป็นจังนี้นะแม่เนาะ ป้าเป็นโผเป็นโผจังนี้เลย
นี่ห้อยห้อยก็มีนี่
เอามีห้อย มีห้อย หยดหยดจังมาย้ายแท้ อันใดอยู่เข้มนี่มันจะเป็นหยดย้ายที่นั่นเลยนะแม่เนาะ
อืม
อันนี้มันซุปแต่ปะ
ทำเด็กใจ
มาพุ่นพุ่นเบิ่งก็สบายดีมา สบายดี ทุๆมา ทุๆ <laughs> สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกันอยู่ <laughs> กลางทางเนาะซึ่งตอนนี้พิมพ์กับอีแม่ก็พากันสิไปลิ้นเฮือนอีป๋าเนาะเอื้อยของอีแม่นี่แหละ กะอยู่ไกลกันพอสมควรเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้ย่างมาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะ น่าจะฮอด จักนาทีได้ไหม ห้านาทีได้บ่
ก็ประมาณนั้นแหละ
เนาะห้านาทีกว่าๆนี่แหละไกลเติบเลยเฮาย่างมาเนาะเนื่องจากว่าเราขับรถบ่เป็น <laughs> เราก็จะต้องพากันย่างอันที่จริงแล้วเราก็ว่าสิมาตั้งแต่มื้อวานนี้แล้วแหละแต่ว่า อ่ามันเราไปเวียกมาแล้วก็มันแรงแดก็เลยบ่ได้มาก็เลยมามื้อนี้ซะเนาะ บ่แน่ใจว่าอีป๋าเพิ่นขึ้นไปในเมืองป้าแล้วบ่เนาะอีป๋าเพิ่นว่าสิไปมื้อนี้ แต่ก็ เพิ่นมักจะบอกแบบลบไปลบมาหั่นน่ะ ด้วยความบ่แน่ใจเนาะบ่ได้โทรหาแดก็มื้อนี้ก็มาแต่อีลุงก็น่าจะอยู่เรือนเนาะเพราะว่าอีลุง
อยู่อีลุงเลี้ยงงู
เลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์อยู่เรือนนี่แหละไปพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอ่า ที่ว่าจะได้ สวนหลังบ้านเนาะสวนหลังบ้านของอีลุงเขาเจ้าเนาะ นี่เขาเอาอันนี้มาพร้อมอันนี้ก็คือเขาสิเอาไปอันใส่ผักบุ้งเนาะ อีลุงเขาเจ้าเฮ็ดอันน่ะน้องอยู่แคมป์เฮือนหันแล้วก็เขาเจ้าอันเฮ็ดป้อยปลาเฮ็ดน้องปลาแล้วก็ มีเอาผักบุ้งอะไรทำไมจะนั่นปลูกเนาะแล้วก็เขาเจ้าบอกให้เฮาไปเอาตั้งแต่วังหันหั่นแหละแล้วก็บ่ทันมื้อนี้ทันแล้วก็สิไปเอาเนาะไปเดี๋ยวเฮาย่างไปพร้อมๆกันเลยไป เบิ่งบรรยากาศด้านล่างพ่อพี่น้อง ช่วงนี้นี่ ค่อนข้างเริ่มเริ่มหนาวแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
ด้านล่างคือเป็นหมอกเป็นควันจังนั้นแล้ว ตอนเช้านี้มีความรู้สึกว่าเริ่มเริ่มหนาวหนาวเย็นเย็นจังนั้นแล้วเนาะแม่เนาะ
อืมแม่นนะ
ช่วงนี้นี่ฝนตกค่อนข้างหลายเลยจักหน่อยเบิ่งเส้นทาง จะเป็นคุ้มเป็นห้องน้ำเซาะจะหนีไปเลยเด้อ
เป็นห้องหนำเนาะห้องหนำไล่เนาะ
เห็นแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงกว่าๆแล้วเนาะเรากินข้าวเช้าแล้วก็มากินข้าวสายหน่อยนึงมื้อนี้พอดีว่าเฮาขาเป็ดเนาะก็เลยได้คู่แบบยุ่งๆได้จักหน้อยแล้วก็เฮาตื่นสายแหน่จักหน้อยเนาะ <laughs> มื้อวันนี้ก็ไปเกี่ยวข้าวเขาเจ้าสองมื้อสามมื้อนี่แหละไปเกี่ยวข้าวเขาเจ้าแล้วก็มาก็แบบเฮาเมื่อยๆได้หั่นน่ะเพลียๆกับการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ก็ตื่นสายได้จักหน่อย <laughs> นี่เราก็ได้มาฮอดอ่าส่วนหลังบ้านของอีลุงเขาเจ้าแล้วเนาะทางนี้ก็จะเป็นเฮือนเนาะพ่อพี่น้องนี่อย่าไปอีกนี่ฮอดแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นด้านล่างเนาะเดี๋ยวเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้องเนาะซึ่งตะกี้นี่เรามาทันอีลุงเอานะตอนที่บ้านเอาหัวอาหารหวานให้ปลากินเนาะเดี๋ยวเราบ่ได้เก็บภาพไปเนาะเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมานี่ตะกี้นี่จะลายๆเลยเนาะมันจะขึ้นมามากินหัวอาหารเนาะเดี๋ยวนี้นี่บ่แน่ใจว่าจักมันขี้ยานเฮาบ่เนาะบ่ขึ้นมาเลยจักอิ่มแล้วก็บ่จักนี่พ่อพี่น้องนี่เลยกูฮู้ว่าอีลุงดีอยู่ติคู่อันนี้เลย <laughs> จักน้อยตกซะพ่อพี่น้องดอกบัวก็มีเนาะอยู่ทางนั้นนี่โอ้บ่เขาว่าเดี๋ยวเราสิลงเก็บอันนะผักบงก่อนไปทางปุ่นก่อนนะอยากได้ดอกบัวพ่อพี่น้องเห็นว่ามันงามมาแฮง <laughs> อยากเด็ดเด้แต่ว่าเสียดายเขาเด็ดไปกับผู้ใดไปเฮ็ดหยังมาแม่เนาะเด็ดไปก็
แม่น
พอลิ้นในนี้เขาก็เอาทิ้มแล้ว
ไปลิ้นเอาไปสู่แล้ว
ปะไว้นี้แหละเนาะเดี๋ยวเราจะเอาใหม่อันนี้เนาะก็เอาผักบงมันอยู่ไกลโพดเนาะอีลุงบอกเอาใหม่เกาะมาซ่านโอ้บักงามพอดีอยู่นี่บักใหญ่อันนี้จะเป็นกินเมื่อเลยนะแม่เนาะ
แม่น
มันจะอ่อนๆจะนี่เลยอันนี้ต่างไปนี่ก็ได้นะแม่เนาะ
อืม
นี่โอ้เอานี่โอ้อันนั้นที่ได้ไปทำผลด้วยไหม
อืม
เสียดายไปทางกลางพอพี่น้องเฮ้ยบอกมาบอกบอกว่ามึงอ่ะแต่ว่าเขาผู้สร้างเอาแล้ววันนี้เดี๋ยวเขาจะไปนี่ได้บ่ไหม
ซ้ำๆมึง
ลองเบิ่งเนาะ
อุ้ยดอกโบ
เดี๋ยวเอาใหม่อันนี้นะน่าจะได้อยู่เดี๋ยวเขาสิค่อยๆไปเนาะ รู้จักนี่ยังบุกมุกไงเห็นเห็นที่นี่แหละ
โอ้โหแล้ว
ป้าเป็นโผเป็นโผจะหนีเลย
นี่ห้อยห้อยก็มีนี่
เอามีห้อย มีห้อย
ดึงตื้อแม่อย่างนี้เนี่ยนะเนี่ย
แล้ว โอ้ยคือเลิกแทะ
ซ้ำๆเบิ่งได้ทางปากนะ
ขึ้นไปทางพีก็ได้เนาะ คือแบบมันลิงลิงชันๆจะหนีเลย ลงไปกับขี้ยานกับมันเลิกเลิกกันนะนะเลี้ยงปลาเนี่ยนี้เนาะ นี่สั่งเอาละไปเดี๋ยวไปเอาทางพุ่น อึ๊บ โอ้ พอพี่น้องมักพริก
พริกบักลายเนี่ย
โอ้โหคือแบบ ธรรมศาสตร์แห้ง ชุนครัวนี้ธรรมศาสตร์แห้ง มียังก็มีหมดเนาะ
บักลายเด้อ
ที่ป่าก็จะจะปลูกมักพริกมักเขือมักหมี่มักม่วงต้นอะไรทำไมอู้ลายลายลายต้นมักหอกมักฮุ้งยังก็มีบ้านนามักกล้วยก็มี
อืม มาหุ้งกูมี มักเผามัก ก๋วยยังก็มี
โอ้อันนี้อันนี้ก็มาสุก
อืม
มาพี่น้อง อันนี้คือแบบกำลังสุกพอดีเลย แล้วก็เป็นลายได้เนาะพี่น้อง
อืม
ตามสอยให้เบิ่งก็ได้เนี่ยอู้ เสียดายเนาะบอนเฮือนที่ลุงเขาอยู่นี่คือแบบอุดมสมบูรณ์แห้งนะแม่เนาะ
อืม
ของเฮาน่ะแบบ มันอยู่ต่ำเกินแล้วก็น้ำท่วมตลอดตลอดเวลาฝนตกนี่น้ำจะทังๆเวลาเราปลูก
มัน
อันก็มักไหมมักตอกอีหยังจังนั้นมันจะมักตายเนาะ นี่ลุงเขาอยู่นี่ มันก็แบบเป็นห้องจะนี่อยู่เป็นห้องน้ำทั้งจะนั่นอยู่แหละแต่ว่ามันจะเป็นเนินเนินสูงๆเด้จักหน่อยมันจะมีบันทีปลูกผักปลูกหมีแล้วก็เป็นน้องปลาได้พร้อมเนาะ คิดคิดเขียนมีถากเขียนมีปิงเด้ ไปเดี๋ยวสิลงไปเก็บทางนั้นเนาะพ่อพี่น้องบ่ฮู้ว่าไปได้ได้บ่
ไปทางผลนะไปทางไปที่นั่งนี่นะ
บ่ฮู้ว่า
เมียป้อมไปเมียไปนะไปทางผลนะ
ขี้ยาน ไปเดี๋ยวไปทางนั้นอู้เกือบกับบ่ได้ใส่จักหน่อยเหยียบน้ำซะเนาะ
ไปก่อนไหม
อู้ ว้าว ทางนี้ก็จะเป็นส่วนบักพริกที่ลุงเขาเจ้าอีป๋าเขาเจ้าหมดเลย นี่ อีป้าบอกเอาพริกไปกิน
เออเออเมื่อเดียวก่อน
อ้าวกล้วยมาพี่น้อง
กำลังถ่ายชนโคนี่เนี่ย
ธรรมศาสตร์แฮง โอ้ทางนี้ทางนี้ก็จะเป็นสวนหมากพริกไปหมดเลยเนาะ ในตอนนั้นที่เฮามานี่ อันนี้นี่จะปลูกอันนะ ผักเต่าผักฝักขึ้นเนาะไหมเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้นี่หมดอายุการแล้วเนาะมันตายแล้ว คือมันเลิกแท้ มา ที่เมียนั่งก็ได้ เดี๋ยวเขาเก็บเอาเต็มคู่นี่ก็พอแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
เอาไปแลกขี้ยกินปุ้มบ่ทันนะ
นั่น
ทางนี้ได้ไปเลย
จำมันนี่ก็เออ น้ำจะนี่นี่อีป๋ามาไอ้ป๋าจะเอาออกหมดนี่มันมันปลาใจ
เอ้ยคนหน่อยมาแล้วเอ้ ยมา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 ลุงน้อง
ถ้าอยู่จังนั้นก็พอ
มามามานี่อันนี้ก็จะเป็น
นี่มีปลาเพิ่นมาเป็นเจ๊ล้านหน่อยมา
ปลาเนาะ มามามา
นาง
มามามา
นาง นี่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  นี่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 
บ๊ายบาย มามาเก็บผักใส่กัน
นี่ฮาวนี่ฮาว นี่ฮาวนี่ฮาว
เอาไปคูกิน
โกกิน
งามดีงามดักเนี่ย
เออโกกินก็แสบแล้ววะ ส่งให้แต่มันลาย มันลายก็ลายไม่แสบ เผ็ดเผ็ดแบบนึง
ลำเนาะ
อืม
แต่นี้ก็ลึกดิ
นี่มาสิเลิกก็เลิก เลิก
มาเล็บทั้งผีเนาะ นั่นลึกว่ะ
ถ้าแต่ไล่บานนี่จะให้ลุงเอาหัวอาหารกิน
ตัวปัท้ายยำนั่นเนี่ย
ซื้อไป เอ้ยเอาคนปลาให้โตแล้วก้า น้อง
มันที่ปัญหาผมละ เอาออกกิน วางแล้วก็งามใช้งามว่าหยอด ทอนมือกูนี่ กูกระดิกกระดิกกระดิก
เป็นวางถูกบอกนะ
อืม
มาหันก็ตังบ่ได้มา
ไอ้ป๋าเก็บแล้วกูเก็บแล้ว
ปัจจุบันนะ
อืม
เอาใส่ตำนั่นดิ
อืม
กับนั่นดิ
ทำสูงแล้ว
ในช่วงนี้ก็มาอยู่นี่
เอาวาง
มามา เต็มอื่นมันจะมือเสียแล้วนะ
อืม อืม เก็บมาเก็บเดี๋ยวขูดนึง
โอ้อันนี้ต้องเป็นได้
นี่บักใหญ่
กำลังปรุงพอพี่น้อง หยดหยดจังมาย้ายแท้ มันได้ยุเข้มนี่มันจะเป็นหยดย้ายที่นั่นเลยนะแม่เนาะ
อืม
ทางนั้นก็ยังมีนะ
แม่น่ะ
แต่ว่าเขาน่าจะพอแล้วเนาะ
งามๆเนี่ย
นี่ทุกคน อุ้ยมาสั่งคืน <laughs> มืน
มาทางพี่นี่มันเต็มไป
มันมืน ได้ไล่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็สิขึ้นแล้วเนาะ สิขึ้นบกแล้ว
อืม
อีป๋าบอกไป เก็บคำโก
เก็บกำกอเก็บมักเพชร
โอ้ภาษา ด้วยหลังก็ คันหูบูบาแล้วนะ
น้องเปียงอะไรบ่ทันน่ะ
ไป ไปใส่เกลือก่อน ไปแบบนี้ก็นะ
อืม
อีป่าเพิ่นอยู่ในของหมูเดี๋ยวไปเบิ่งหมูอีป่าเพิ่นมันใหญ่ซำใดแล้ว อีป่ามาเลี้ยงหึ่งแล้ว
เออมันเลยมาเดินตาย
เดินไป บัวปีนี้สร้างร้านพักอะ
โอ้ยไม่ได้เห็นยัง
บายหวานผักมันเหมาะแท้เนี่ย
โอ้ค่ะพี่น้องนี่
เออบักเหมาะนี่
อุ้ยปลาช่องตัวตัวซื้อตัว ตัวเธอขึ้นช่อง
ช่องโตบักเหมาะ
อันนี้ก็ต้นว่านั่นนี่
นี่หมู
เลี้ยง
ก็เอาตัวนี้นี่เอามานี่หน่อยกว่าตัวนี้
อืม อืม
เท่าไรอะ
อันนี้คู่กัน
เท่าไรอะ
อันนี้น่ะ
เออ
โอ้ยอันนี้นี่หกแสน
อันอันตัว
หกแสน
อืม
หน่อยนี่เนี่ย
อืม
หกแสน
อืมทอกันหกแสนทอกัน
อืม อืม อืมพวกคุณหน่อย
พี่เอ็น นี่ พี่เอ็น
อืม เขาก็ว่าแปดแสนกันอ๋อ
อืม
อันตัวนั้นหกแสนให้ตัวนี้ดู
ไป อืมก็ทอกันเอามาทอ
หกแสนเหมือนกัน
เออเอามาหน่อยนั่นนี่นี่
อืม
พี่เลยเด้อ
อืมเอามาก็หน่อยเอามาหน่อยเลยตัวนี้เมื่อเอา
เออ
อืม
เนี่ยน้อยหน่อยกว่าผมเขาเอาให้น่ะ วันนี้เลยโหเอามาให้กันนะตัวมาเลี้ยงให้เขาเลี้ยงกันนะ อันนี้ย้ายเลยเดี๋ยวมึงเบิ่งอ่ะ
อืม ใหญ่เลยเนี่ย
อืม เขาเลี้ยงแล้วเขาเลี้ยงเนี่ยนี่เอามาวางชื่อ
เออเด็ดเอาแม่เด็ดเอาไปไว้ใช้ล่ามไหม
เอาที่
เด็ดพวกไม่ปาง
ปลาเป็นผอมกันนะ เขาให้เจ้าสร้างงามไม่ให้เขาถอยซาบ่งามแต่
เนี่ยเนาะ
มันตรงตัวบักงามเนี่ยหักไหมนะ
ได้เอากิ้งกันเลยนะ
อืม
อืมหักเอากิ่งมันไปไว้
มาแล้วก็สั่งเอามา
เอาแม่ ไข่หรือ
พี่ป๋าใจดีอยู่แล้ว
หมักเพชรเด้ หมักเพชรก็มี
อ่าแล้วเพชรก็เอาจักน้อยไป เจ็ดเจียว
เพชรก็มาเก็บเออ เอาจริงๆละแม่เอาลูก
มันมักเหี่ยวเนาะคันไม่เหี่ยวแต่ก็อืมเดี๋ยว
อืม ป้าป้าอันเอาแกนมันเนอะ
อาจจะได้แล้วนะถ้ามีเนาะ
อืม
ปลูกขี้ขี้ปลากับปลูกนี่เนาะแม่นเอามาเอาโป๊ตะไคร้ปลูกดิ
อืม อืมมันกูเอาหือละ
ใส่เห็นจะได้ไหมนะ
เนี่ยเอาหือละ
โอ้ยแมงที่กัดทุนเนี่ย
โอ้ปลูกพริกจะเป็นยังไงโอ้เผมากแล้วนี่
อืม มากบักลายเนี่ย
คุณว่าไหนใหม่คำไว้
เก็บว่า
ได้ไม่คำไว้เนาะ
เก็บว่า
เขาบอกตั้งมาใส่เดี๋ยว
อืมใช้กุ่นบางคู่
เก็บใช้คุ
ใส่ปลาบังคุ
เก็บใช้คู่
เดี๋ยวขอไปเอาอะไรเรื่องก่อน
ทุกอย่างเนี่ย
เอาหน่อยนึงก็ได้ละอยู่เพิ่นก็เพิ่นแม่ถึงก็ต้องมาเป็น
โลกเก็บเอาล่ะเรื่องนี้เก็บเอา
คนน้อยคนน้อย คนน้อยคนน้อย
โอ้มันก็คงจะพดปลายถึงว่า
อืม
โอ้มันแหละมันขาวนะคนกัน
อืม จะปีนกันกันบ่ปีนอ่ะโอ้แตกขาป่ะ
ที่นั่นนี่ถึงมัน
โอ้หมักเลยโออยู่ดู
เอาก็ได้ไหม
นี่เป็นหมักเลยโออยู่ดู
เอาไปก็ได้
ฮั่นแหละ
บอก
นี่
โอ้ปินหมากเลยเนาะ
นี่เป็นหมักเลยนะ
อืมกูมึงเบิ้งจะทำจะนี่
มันเละ นี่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 
ว้าว สปินจะเนี่ย
อ่าบักคักคัก
มันแหละนะ
มันเละ
โอ้นี่นี่ก็ไหม
อืม
นี่ก็เอาลูกมัน
เอาให้มันโอ้มันอยู่ในพ่อปิน
เออหัวมันที่ไหนนะ
โอ้มันที่ไหนนะ
อืมโหอืม
กำไรได้เนาะได้อยู่นอกได้อยู่ในได้
ได้ลูกมันนะ
อืม
ได้ลูกมันนะ
โหกำลังจะเป็นนี่หัวมา หัวจ้อตำกันนี่
ผมมาเก็บอันเนอร์อันไล่ไปนะ
แม่พี่น้องมาพี่เดี๋ยวพิมพ์สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ้งมักพริกของอีปาเพิ่นเป็นหมากลายลายลาย นี่ มันสิบ่แผ่อันก็มันสิบ่แผ่หมากแล้วเนาะจนว่าได้เอาใหม่อันนี้ค้ำไว้เลย <laughs> นี่
นี่เอาใหม่ดิคำ
วันนี้เก็บคุ
พี่ปาเขาเก็บแล้ว ขนาดเก็บแล้วได้ลายซ้ำนี่ได้ อันอันอันนี้เป็นมักพริกใช่ไหม
พวกพริกหน่อยพวกพริกเข้าเนี่ยมันจะกลางนะหน่อยเดี๋ยวก็ไม่หน่อย
พริกของพริกหรือเขาติ
เออพริกลีเขาเนี่ย
บ่แม่นพริกไทยเนาะของพริกไทยมันจะเป็นใบแหลมๆ
แม่น่ะ อืมพริก
แล้วก็มักแหลมๆจังนั้นเนาะ
อืม
แต่ตะกี้แต่ก่อนนี่เขาจะมักปลูกมักพริกจังนี้แม่นบ่
แม่น่ะ
ยามเป็นเด็กหน่อยยังจื้อได้อยู่เด้ แบบ ยังหมากก็เทินหน่อยๆจังนั้นจังหน่อยเด้แหละ ไปให้นางอีพ่ออีแม่แล้วก็อีแม่อีพ่ออีแม่มักบอกไปเก็บบางพริกเนี่ยคือแบบไม่อยากไปแบบตัวเองก็แบบด้วยความเป็นเด็กหน่อยอย่างนั้นเด้เนาะนิสัยจังนั้นเด้ <laughs> บอกไปก็ไม่อยากไป <laughs> มีหลายหลาย
เก็บอันถึงแดง
ไป
อันเนื้อแดงหนูนี่
เอา
แดงเลยเด้อนี่ก็
ไอ้ปลาซะบ่เก็บหมากอันนี้ไปตากอ่ะ ผมซะบ่เก็บอันนี้ไปตากอ่ะสุกนี่
อันชุกนี่
เก็บไปใส่แต่แม่สิได้เอิบหนึ่งก็โอ้เด้อ
อืมจะลุ้นเด้อ
ตัวไปเอาอันดิบเลยเนี่ย เบิ่งแต่ละกอเนาะพ่อพี่น้องคือแบบ โอ้โห <laughs> ลายแห้ง จนได้นั่งเก็บแล้วได้นี่ อืมคันเฮามาอยู่แถวๆนี้เนาะเฮาก็เฮือนเฮาก็สิเป็นจังนี้นะแม่เนาะ
แม่นละ
แต่ว่าเฮาอยู่ของพุ่นปลูกหยังก็คือว่าหั้นแหละเนาะ
อืมเอา อันนี้มันทางบันไม้ไปเด้อเขามีอยู่ไม้เด้อ
แม่นแล้วค่อนข้างไกลกันเด้จักหน่อย
อืมเก็บอยู่นั่นสิเด้อป้า
ปลาของพริกลวงบ่มีหนึ่ง
ฮะ
เอาพริกลวงบ่มีหนึ่ง
มันมีนั่น
เอาไว้เอาไว้ไปเจียวมันจะมีอันสีจะดันไล่เนาะ
เพื่อนมันเลย
อืม
เพื่อนมันเนี่ย
นี่เผากับปลูกไว้นะคุณพี่นะ อันนี้มันซุปแต่ปะ
ว่า ทำเด็กไก่ ไก
ฟาร์มไก่เก่าของอีปะ
่พันธุ์
แม่นแหละลูกไก่ฟาร์มไก่นี่
ไก่พันธุ์เดี๋ยวยกเลิกแล้ว เพราะห้ามแผงไก่ เศรษฐกิจบ่มี รายได้บ่มี นั่นก็เก็บใส่กัน โอ
อืม้ ร้านหน่อยก็เก็บอย่างหันนี่
โอ้
นี่ร้านหน่อยก็ใจ
โอ้
ผักบุ้งแท้เด้
พักนี่
โอ้
ร้านหน่อยก็ใจพักช่วยแม่เฒ่าเพิ่นนี่
ผักบุ้งแท้เด้
โอ
นาง
้
นางเอ้ย
เด็กของแม่มาแน่ เด็กของแม่มาแน่
นางเอ้ยนางเอ้ย
เก็บเอามักย้ายหน่อยนะ อืม อืม
นี่นี่เก็บใส่แม่เฒ่านี่
อืม อืม
นางน้อยเอ้ยนางน้อยเอ้ย
อืม
นางน้อยเอ้ยนางน้อยเอ้ย
บ่อีกว่านะ อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยววันนี้เอาเก็บกินยากินลงเนี่ยเท่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องเอาตังค์
ไป พอแล้วแหละ
พอละ
พอแล้วไป
พอแล้วละ
อืม
ร้านหน่อยก็มาเก็บนำกัน
มาคุยก็มีเด้อ
โอ้ยสุกพอดีเอาหน่อยไปสุกนี่
อืม
อืมมากุยก็บักเมาะ
ได้เบิ่งไหม
มากุยก็บักเมาะ
มะกล้วยก็มี
อ่
แล้วพี่อี
เด้อ
า
ปาอีปาบอกว่าเบิ้ง
มะนาวก็มีเด้อ
ทุกๆๆๆเนี่ย
อันนะมัก
แม่ปลาเพิ่นน่ะบอกเบิ่งมากุยเด้ซั่น
มักกล้วยอีกว่าซั่น
มะกล้วยมะนาวก็มีเด้
นี่ อันนี้มันกล้วยซับอะ
อ อันนี้นะอันนี้มะกล้วยตำ
กล้วยตั้ง
อืม
แต่เหมือนกล้วยงาวแล้วก็ยังเหมือนกล้วยจีนเนาะ
อืม อืม
ยังเหมือนสายพันธุ์นั่น
ตำ
บ่มีกล้วยงาวนี่
บ่มี
กล้วยงาวกล้วยไข่อันนั้นเนาะ
อันนี้พริกไทยนะอันนี้พริกไทย
อันนี้นะ
อืม
อืม
สะเลืองแท้
อืม
มันบ่งามเนาะ
มันอันนี้มัน
อือ
ตา
พริกไทย
พริกไทยพ่อแม่พี่น้อง
พริกไทยพริกไทย
พริกไทยมันน้อยยาวไอ้
นี่ พริกพริกไทยจะอยู่ลาว
พริกไทยมาเกิดพวกเราล่ะ
เอาเอาเอาขอบใจไล่เนอะปะ
เออ
มาเลยได้อีป๋าซี่คองตลอด
อันนำเอ่ย
โดนๆจะมาเทื่อนึงเนาะ
เป็ด เป็ด เป็ดก็มีเด้อ เป็ดก็มีเด้อ
จะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่แบบธรรมศาสตร์แห้งเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ยอยู่จะนี่แล้วดีนะแม่เนาะ
อืม
มีความรู้สึกฮะ
แม่นละ
ไข่เป็ด
เออเออไข่เป็ดแม่ป่าเพิ่นไข่บักลายนี่ เป็ดเนี่ยมันไข่เป็ดอันนั่นเป็ดกินไข่ได้บ่งำบ่ออกฟักบ่ออก
เนี่ย
ไข่เป็ดเด้อเก็บทุกมือเด้อ
นี่ นี่นี่ไม่ป่าไม่
<laughs> อีป่าบอกเด้อไข่เป็ดพ่อ
ไข่เป็ดไข่เป็ด
ป่าเพิ่น
พี่น้อง
เป็ดเพิ่นไข่
นี่
เห็นบ่
นี่
อันนี้เป็นเป็ดธรรมชาติเลยติเป็นเป็ดพันธุ์นะ
อืมเป็ดคอยาวนี่
เป็ดเออ
เป็ดหาน
อืม
บ่อันนี้เป็นเป็ดอันนั้นเป็ด
เป็ดน้ำหา
พันไข่
เป็ดพันธุ์ไทย
เก็บเป็ดพันธุ์
เออ
อายุเท่าไหร่มา
อืมอ่ะเอามาเลยเอาอีกตั้ง
อายุไทยมา
เอออ่าบ่เห็น
บ่เห็นดีเนาะ
เออ
ขี้ยันมันแตกเลย
อ่าเอาวาง
จากหน่วยอะสองสี่หกแปดอันนี้มันอันนี้มันจากมืออะ
เออ เป็ด อันนี้นี่คันอยู่ช่องแก๊สช่องแก๊สนี่
มีช่องแกมีช่อง
นี่
อืม
แม่ดิ
มันเออ
อืม
อ๋อ
สาสา
อืมมาพุ่นพุ่นเบิ่งก่อนสบายดีไหมสบายดีทุทุไหมทุทุ <laughs> หลังจากที่เราเก็บเครื่องเก็บของของของกินของเราแล้วนะเราก็เอาร้านน้อยเนาะเอออันนี้อันนี้จะเป็นจะเอิ่นมาจะได้อันนี้จะเป็นหลูหมูเนาะ
แม่นน่ะ
เป็นเป็นแม่แม่แม่ของคนหน่อยนี่แม่ของน้องนี่จะเป็นลูกของอีปาเนาะแล้วก็ซ้ำๆเดียวกันกับเฮานี่เนาะอันนี้จะเป็นลูกครึ่งได้พ่อพี่น้อง
ลูกสอดได้ลูกครึ่งได้
งามบ่ <laughs> ลูกครึ่งจีน
พอพอมันของพอจีน
จีนลาวเนาะ
เอาคนลาว
ลาวจีนเนาะ <laughs> นะฮักว่ายิ้ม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 ใช้กล่องเด้
ยิ้ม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 
ยิ้มใช้กล่องเด้ยิ้มไหม
ยิ้ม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 ได้ยิ้มได้
ยิ้มงามเด้
ยิ้มได้
เด้
ยิ้มได้
อใช้ผมใช้ผมที่ว่าไปมันก็ครึ่งลายลูกครึ่ง <laughs> ลูกครึ่งลายลายลายอันมันก็ได้เนาะ
ลูกสอดลูกครึ่ง
แม่จะเป็นลื้อแล้วก็แม่เท้าเนาะแม่เท้าของน้องนี่จะเป็นลื้อเป็นเอ่ยของอีแม่เนาะเป็นชนเผ่าลื้อแล้วก็อันอีใจหันก็จะเป็นคนลาวเนาะคนลาวหลวงพระบาง
อืมแม่นละ
แล้วก็เกิดมาลูกกันปากลาว <laughs> แล้วก็คนจีนมาเอามาออกออกมาเป็นคนหน่อย
เขาก็เป็นคนหน่อยเป็นคนจีนพอมันของจีน
อันนี้จะเป็นอันผสมลาย <laughs> ลายสายพันธุ์จุบดะ
นาง
จุบดะอืมเอ้ยหมูแต่ใส่พรมเนาะอ่ามืออื่นมืออื่นอันนาแม่เฒ่าที่ยิงเพิ่นเนาะเพิ่นก็จะเอาไปหาแม่แล้วเนาะไปหาแม่แม่เพิ่นอยู่ในเมืองเนาะอยู่ในอยู่ในแขวงเอออยู่ในตัวแขวงอยู่ในห้วยทรายเพิ่นแหละอุ้ย
อยู่เพียงบ่เกี่ยว
อุ้ยโอ้โอ้เอ้โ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 อ้ให้อือได้อืออือได้เออจับพ้องกันนะ
นาง
ยิ้มไหมยิ้มใช้กล่องไหม
นาง เถีย
อ่ะ
เอเอยิ้มแด้ยิ้มแด้
ยิ้มงามไหม
ยิ้มงามแด้
ยิ้มงามไหม
เออยิ้มงามแด้
เออจุ๊บไหมจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อน
ตะกี้นี้เข้ามานี่เท่าไหร่แล้วครับวะเก้าโมงน่ะเออแม่นแล้ว
อืม เจ้า
เดี๋ยวนี้นี่สิบสองโมงแล้วเนาะพี่น้องคือตอนนี้แดดกำลังร้อนแห้งๆเลยเนาะผักของเขาก็เหี่ยวหมดแล้วนี่ ตะกี้นี่เก็บแล้วก็เขาก็มาอินนำอันอีปลาเขาเจ้าเนาะ ก็โดนเติบแล้วตอนนี้เขาก็สิพากันกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้พิมพ์ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ สบายดีบ๊ายบายไป